ชั่วโมง ที่พี่ลงไปก็ใช่ตัวนั้น ก็ลบไปก็ไม่เป็นเพราะสาเหตุอะไร ก็มี โรงทานมีอะไร เยอะอยู่ค่ะ แต่ก็ ช่วยได้ทั้งสองคน น้องยาดาก็ช่วยแสดง จะมีสีชมพูสีม่วง นั่นน่ะ นั่นแหละพี่ว่าอร่อยพี่ชอบกินนะ มาค่ะใครจะมาร่วมทำบุญด้วย คงเพื่อนๆแถวใกล้ๆนี่ก็คงจะไม่มีเพื่อ ความแบบ อะไรล่ะ ของวันจันทร์นะคะ ก็สายหน่อยนะคะ10 โมง เพราะว่าช่วง9 โมงก็ ทำก็บอกอยู่ว่า12 ชั่วโมง ที่พี่ลงไปก็ใช่ตัวนั้น ก็ลบไปก็ไม่เป็น เพราะว่าของน้องหมูตัวนี้ก็เป็นมันเข้มแล้วเนาะเพราะว่าพี่ก็ดูอยู่เข้มค่ะ คำเตือนอะไรท่านก็หาย เป็นปกติ เดี๋ยวนี้ก็ ลงคลิปไหนไปก็เช็คตลอดเลยทีนี้ เห็น มาเปิดเครื่องเห็น อะไรนะยายวันส่งข้าวเหนียวแต้มน่ะ อร่อยนิ่มแบบ น้องหมูเคยกินมา ปะทะกับอากาศเย็นมันก็เลยจะทำให้เกิด พายุมรสุม สงสัยเราจะต้องเข้าไปอ่าน เรื่องตัวเอง แต่ เขาอร่อยจริงๆเจ้านั้นนะเขาทำเอง เขาทำ อร่อย นิ่มแล้วทีนี้มัน เม็ดมันจะเป็นเหลืองอ่อนๆกับไอ้ พอมาวันรุ่งขึ้นเนาะเห็น ระบบเขาบอกว่า ในวิดีโออ่ะ แต่เห็นว่าวันนี้เขาจะมาช่วงเย็น ก็รอดูอยู่ แล้วก็พรุ่งนี้ พี่ไปหยอดยางแล้วที่ว่าวันนี้อากาศร้อน พี่ลงคลิปยาวไปแล้วทีนี้ พี่ก็ยังไม่ตัดเมื่อวานนี้ไปวัดก็จะกลับก็10 โมงแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ได้เปิดทุกวันแล้วเนาะน้องหมูแล้วพี่สาวเขากลับสหรัฐหรือยังอะ ไม่เป็นไรจ้าเพราะว่าพี่ก็มาสาย มาผิด วันด้วย เดี๋ยวพี่มาดูของพี่เอ้า ไปดูเครื่องไหนก็เป็นสีเทา เหมือนที่น้องหมูพูด ระวังหน่อยนะคะ จะได้ลด อุบัติเหตุ เมาไม่ขับ เมาก็นอนพักเนาะ อากาศร้อนอะไรพวกนี้ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เพราะว่า พอพี่ไปหยอดยางแล้วที่ว่าวันนี้อากาศร้อน พี่ลงคลิปยาวไปแล้วทีนี้ พี่ก็ยังไม่ตัดคำเตือน แต่ใน คลิปนั้นน่ะ คือว่าเราไม่ได้ ตั้งใจ ทราบว่า ฝนเริ่มจะมาหรือยัง ก็น่าจะเป็นวันนี้วันคำเตือน แต่ใน คลิปนั้นน่ะ คือว่าเราไม่ได้ ตั้งใจถ้าบ่ายไปแล้ว ละอุเลย อากาศร้อนจัด เมื่อวานนี้ไป <laughs> เดี๋ยวนาทีขาด สงกรานต์นี้ไปเที่ยวกันที่ไหนกันบ้างเนาะเพื่อนๆ ธุระไม่เสร็จ ค่ะ ก็เลยมา ช่วง10 หน้านี้ เมื่อวานโค้ชตรวจอยู่บอกอีกเดือนอ๋อ อีกเดือน ไปอยู่แล้วแดดมันร้อนหน้านี้มันร้อน แล้วก็หยุดแต่ในบ้าน นโยบายของเขา แล้วเขาก็ขึ้นให้เราดูด้วยว่าเราผิดตัวไหน อะไรนะในงาน ฝนฟ้าอากาศ ไปอยู่แล้วแดดมันร้อนหน้านี้มันร้อน แล้วก็หยุดแต่ในบ้าน เดี๋ยวนาทีขาด ก็มีสอยดาวด้วยนะพรุ่งนี้มีงานผ้าป่า ที่วัดที่พี่ไปถือศีลนั่นแหละที่วัดป่า เมื่อกี้ว่าจะพูดอะไรนะลืมแล้ว ทุกคน ก็งงกับรายได้ยายสัง เดี๋ยวเสร็จ อ๋อไม่ไลฟ์เหรอ ก็ลงคลิปยาว2คลิป แต่ของยายวันแกก็ไม่ค่อยไลฟ์แล้วแกก็ยังเป็นสีไอ้นี่อยู่นะ เรื่องไอ้นี่ให้ฟังนะคลิป ที่พี่มันมีอยู่คลิปนึงที่ว่าพี่ไปหยอดยางอ่ะ ที่ ช่วงนี้ต้องอะไรเย็นๆอย่างพวกไอศครีม แต่ของยายวันแกก็ไม่ค่อยไลฟ์แล้วแกก็ยังเป็นสีไอ้นี่อยู่นะ นโยบายของเขา แล้วเขาก็ขึ้นให้เราดูด้วยว่าเราผิดตัวไหน ไม่เหมือนช่วงก่อน ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ ร้อนตกแล้วรอบใจอยู่นะ คลิปตลกอ่ะ ตุน เป็นผู้ชายคนถ่ายอ๋อ <laughs> ก็ช่วย ว่าลงคลิปแล้วก็ลงเยอะตลอด ก็ลงเท่ากันทุกวันน่ะ คลิปยาว2 เราเอาคำพูดซ้ำกับ คลิปยาวใช่ไหม เดี๋ยวนะได้เวลาหรือยัง ได้44นาที อีกนาทีหนึ่งเอาให้ครบเดี๋ยวนาที ก็ นานนะอีกเดือน ตัดตัวนั้น ไปทีนี้เราก็ไม่ได้เข้าไปดู พอมา บ่าย แบบเพราะตัวนั้น